ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งนะครับฮั่งเส็งภาคเช้านะครับฮั่งเส็งเด่น2ตัวยังไม่หลุดนะครับเด่น2ตัวสำหรับฮั่งเส็งยังไม่หลุดนะครับแต่เจาะไม่มาเมื่อวานเจาะไม่มานะครับเมื่อวานเน้นไปที่83ดันแยกครับดันแยกกันเป็น3480นะครับและมีแนวโน้มคือวันนี้เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์เบิ้ลนะครับโอกาสที่จะหุ้นตามต่อมาเช้านี้อาจจะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับพิจารณาดูดีๆครับอาจจะเบิ้ลได้นะครับฮั่งเส็งประจำวัน พฤหัสที่29นะครับ ฮั่งเส็งเปิดเช้า821บวก87ครับ พี่น้องบนล่าง หรือจะพี่น้องบนล่างต่อเป็นไปได้นะครับ ใครชอบเล่นพี่น้องก็จัดเป็นพี่น้องบนล่างนะครับเพราะตารางพี่น้องบนล่าง มาแล้วครับแต่ส่วนตัวผมชอบ ฮั่งเส็งชอบ6 6 2ครับ ต่อครับ46ครับ56ครับ76 12มาแล้วมาอีกได้นะครับ32 42ครับเบิ้ลครับ22 66ครับ100ใส่2ครับ ไอที่จับนี่ ถ้ามาชุดที่ผมจับในบนล่างทุกชุดนะครับที่จับนะครับแต่ถ้าไม่มาก็ไม่ตัวใครตัวมันครับ <laughs> ที่จับไว้เผื่อคือบนล่างนะครับ ตัวอย่างเช่นอะไรนะ เอาไปดูตารางแล้วไปดูตารางเอง <laughs> พอดีเลื่อนหน้าจอมาเรียบร้อยแล้วโอเคครับยังไงลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับฮั่งเส็งเช้าเนาะชอบเจาะครับชอบรูดครับเนาะ สุดท้ายท้ายสุดขึ้นอยู่กับท่านนะครับจะชอบเจาะหรือชอบรูดนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับผม